เมื่อผิดจริงต้องรีบเอาเขาออกมันไม่เหมือนบางคดีนะแช่เลยนะฮะจับผิดเสร็จก็ตีเนียนบอกก็ไปสู้กันเองแต่เคสนี้จับผิดตำรวจยอมรับว่ากูผิดจริงอันเนี้ยไม่ได้ชื่นชมแต่ก็ต้องบอกให้มันมีสปิริตแบบนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมจำภูริศได้ใช่ไหมคนนี้ที่โดนจับไปเพราะก่อนหน้านี้ทีมงานเปิดวงจรปิดน้องชายน้องสองคนโดนดักยิงหน่อยน้องลัคนากับน้องกสิเดชเอาวงจรปิดหน่อยนี่คือภูริศคือแพะนะฮะเมื่อวานนี้เราเล่าไปแต่วันนี้ช่อง8จะได้หลักฐานใหม่
ค่ะ
แล้วตำรวจ ก็ต้องบอกว่า เมื่อผิดก็บอกตรงๆว่าผิดอันนี้ก็ยังถือว่าแฟร์กับผู้ต้องหาเพราะไม่อย่างนั้นไปเจอไอ้บางคนเนี่ยมันบอกให้ไปหาหลักฐานไปต่อสู้เอา จะไม่ได้ออกจากคุกแต่เคสนี้ก็ขอว่าตำรวจหน่อยเถอะอันนี้ญาติแพะเขาว่ามา
ค่ะ
ตำรวจไล่เขาไปหาหลักฐานเองนะฮะเขาถึงเอาหลักฐานมาสู้กับตำรวจ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับขวามือเนี่ยคือเคส2ชายหญิงโดนดักยิงที่ปากซอยบุญพาตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ววงจรปิดเห็นรถคนร้ายไหมฮะตำรวจคิดว่าภูริศคือคนร้ายจึงจับข้อหาพยายามฆ่านำหมายศาลไปจับภูริศ 11 เมษาสุดท้ายเมื่อวานนี้ต้องปล่อยตัวภูริศเพราะภูริศยืนยันว่าเวลาที่บอกว่าไอ้สองคนเนี่ยมันโดนยิงผมอยู่บ้าน
ค่ะ
ภาพนี้ยังไม่เท่าไหร่กลับมาตรงนี้ทีมงาน คุณผู้ชมครับ ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมตำรวจเอาอะไรไปจับผิดตัวคือเรื่องนี้สำคัญกับคนไทยเพราะท่านอาจจะมีสิทธิ์โดนจับมั่วๆแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
แต่ไม่ได้ว่าตำรวจนะตำรวจโรงพักอะไรนะ
ตำรวจโรงพัก
โรงพักสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ไม่ได้ว่านะแค่เอ่ยชื่อโรงพักเดี๋ยวตำรวจสภ.เมืองนครเนี่ยเขาก็ทำหลายคดีสำเร็จอันนี้ก็ชมแต่เคสนี้พี่ก็ดันไปเชื่ออีกคนชี้เป้าเหลือเกิน
ค่ะ
ภูริศบอกกับเราว่าไงป่ะพอความแตก ตำรวจบอกว่าอันนี้ตำรวจเล่าอ่ะให้ช่อง8ฟังเอาเปิดวงจรปิดเมื่อกี้ไอเด็ก2คนที่โดนดักยิงหน่อยเปิดวงจรปิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง คุณผู้ชมฮะ คือมุมหนึ่งเนี่ยตำรวจก็คงถามพยานรายงานข่าวจากตำรวจแจ้งว่าพอ2คนเนี่ยนะฮะลัคนากับกสิดิตโดนดักยิง
ค่ะ
เขาถามว่าคนยิงไซส์แบบไหน2คนเนี่ยบอกว่าตัวใหญ่ๆตำรวจเข้าใจว่าน่าจะเอาภาพภูริศมาให้ดู
ค่ะ
2คนมาดันชี้ว่าภูริศ คือมุมหนึ่งอันนี้จะว่าตำรวจเต็มปากก็กระไรอยู่ถูกไหมฮะเพราะตำรวจก็ต้องยึดจากทางด้านพยานเมื่อพยานชี้ว่าเป็นภูริศตำรวจก็ต้องไปจับภูริศคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แต่บางทีตำรวจก็น่าจะเอาหลักฐานมางัดล้างสักนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าพยานชี้ปึ้งขอศาลจับเลยแล้ววงจรปิดภาพมันก็ไม่ชัดซะด้วย คือภูริศติดตารางฟรีไปเลยนะฮะ แต่ถามว่าพอพยานสองคนนี้ไอ้คนโดนยิงมาไปชี้ภูริศแล้วสุดท้ายภูริศเอาอะไรมางัดจนกระทั่งหักล้างตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชได้ คราวนี้กลับมาตรงนี้แล้วเปิดหลักฐานที่งัดกับตำรวจจนพลิกคดีนี้ขึ้นมามันไม่ใช่แค่ภาพใน Facebook เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมที่ภูริศกำลังนอนเท้งเต้งอยู่ที่บ้านแบบนั้นเนี่ยยังไงสู้ในศาลก็ไม่ได้สุดท้ายญาติภูริศเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาไม่ได้อยู่ตอนยิง
ค่ะ
เขาก็เลยเอาหลักฐานภูริศที่ทำงานเลยใช่ไหมเมย์เพื่อเทียบกับตารางว่ามือปืนเนี่ยไอ้เงาดำๆเมื่อกี้เนี้ยมันไม่ใช่ภูริศเปิดหลักฐานที่ภูริศเอาไปงัดสู้แล้วออกจากคุกหน่อยเป็นอะไรครับเมย์
ค่ะ เป็นเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุนะคะแต่ว่าจะเป็นตอนประมาณทุ่ม 29 นาทีจะเห็นว่าภูริศเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าบ้านแหละซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็อยู่ที่บ้านตลอด
แป๊บหนึ่ง ทีมงานต้องหยุดภาพตอนเห็นภูริศชัดๆหน่อยคือกล้องตัวนี้มันช่วยภูริศรอดเพราะอะไรป่ะคุณผู้ชมนึกถึงความเป็นจริงเมื่อกี้อีกกล้องมือปืนอ่ะไอ้กล้องมือปืนอ่ะที่มันไล่ยิงไอ้เด็กสองคนอ่ะกล้องขมุกขมัว
อืม อืม
ตำรวจก็เลยฟังจากพยาน
ค่ะ
ซึ่งก็คงไม่ผิดนะแต่ตำรวจไม่รอบคอบประเด็นคือไอ้กล้องตัวนี้ดันทะลึ่งชัดแล้วมันเห็นทรงเป็นภูริศนึกออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ศาลท่านก็ต้องเชื่อแล้ว จากไอ้มือปืนที่ยิงเมื่อกี้ขมุกขมัวแต่ภูริศกำลังงัดตัวนี้ขึ้นมาสู้ว่าผมครับไซส์เนี่ยคือผมแล้วผมอยู่ที่บ้านต่อมาครับเมย์เห็นไหมฮะกล้องมันชัดเลยช่วยได้
เนี่ยทุ่ม 40 เข้าไปที่บ้านและหลังจากนั้นก็จะไม่เห็นเขาออกมานะคะแล้วตอนที่เกิดเหตุค่ะก็คือเวลา 3 ทุ่ม 40 นาทีค่ะก็จะเป็นตอนที่เกิดเหตุละจะเห็นมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุเนี่ยมีการขี่มาตอนประมาณ 3 ทุ่ม 40 นาที
บ้านภูริศกับไอ้จุดยิงไก่กันป่ะ
ไม่ไกล
เอาเหรอ
ก็เลยทำให้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะภูริศก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แถวๆนั้นด้วยเกี่ยวหรือเปล่าก็เลยเอารูปไปให้ทางด้านของผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาดู
ผู้บาดเจ็บก็ชี้ซะเลย
ใช่ว่าจำได้เพราะว่าตอนเนี่ยเห็นไหมคะพอโดนยิงแล้วประกบยิงแล้วเมื่อ้กี้เนี่ยคนบาดเจ็บเขาก็คือเหมือนโดนยิงแล้วแหละแล้วก็เลย
โอ ย
แฟนผู้หญิงอ่ะเดินลงไปข้างหลัง
นี่คือน้องคนเจ็บต้องบอกก่อนนะครับเวลาจะชี้อะไรเนี่ยน้องต้องคิดดีๆนะมันคือชีวิตคนคนหนึ่งต้องไปติดตารางนะ
แล้วก็เดินเข้ามาดู
แล้วบังเอิญว่าเอาแหละไอ้ไทม์ไลน์คือภูริศดันเข้าบ้านทุ่มหนึ่งแล้วไม่ได้ออกมาด้วย
ไม่ได้ออก
ภูริศก็เลยรอดไงฮะนึกออกใช่ไหมฮะขอเทียบกับภูริศสิครับทีมงานเปิดภูริศเมื่อกี้ตอนเลี้ยวเข้าบ้านเอามาชนกับรูปเด็กสองคนนี้ที่บาดเจ็บคือเด็กสองคนนี้ก็เข้าใจได้ว่าเขาก็คงต้องอยากจับคนร้ายแต่ประเด็นคือโชคดีของภูริศบ้านใครมีวงจรปิดคุณผู้ชมฮะนี่คือรอดจากตารางเพราะวงจรปิดเพราะรถมันเห็นไซส์ทรงภูริศจริงๆแล้วตำรวจไปไล่เช็คเฮ้ยภูริศไม่ออกบ้านนี่หว่าอ้าวแล้วใครยิงแต่พยานไอ้คนโดนยิงแต่ดันไปชี้ว่าเป็นภูริศแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ทางด้านของคุณสุดารัตน์แฟนภูริศเนี่ยเมื่อวานที่ส่งหลักฐานให้ช่อง8ด้วยก็คือประกอบกับวงจรปิดอันนี้เข้าบ้านทุ่ม 40แล้วไม่ได้ออกมาใช่ไหมคะแล้วก็จะมีภาพที่นอนอยู่บนเตียงอ่ะใช่
Facebook ที่นอนบนเตียง
อันนั้นคือใกล้เวลาเกิดเหตุมากคือ 3 ทุ่มกว่าก็จะยืนยันว่าเขาอยู่ที่บ้านเขาไม่ได้ออกไปไหน
นี่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอาหลักฐานตัวนี้ไปให้กับตำรวจ
ใช่
ตำรวจก็เลยต้องไปยื่นศาลปล่อยตัว
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากที่ทางด้านของน้องคนเจ็บเนี่ย
โทษนะจ๊ะขอแทรกนิดนึงคำถามคือถ้าภูริศไม่มีกล้องวงจรปิดอ่ะ คุณผู้ชมฮะไอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ
ใช่
ถ้าภูริศไม่มีวงจรปิดตายนะฮะติดตารางฟรีนะฮะคดีนี้ แล้วตำรวจอย่ามาอ้างว่าไม่ผิดก็ไปสู้ไม่ได้เพราะคนก็ติดคุก ถ้าภูริศมันไม่มีกล้องเนี่ยมันซวยอ่ะเอาง่ายๆอ่ะคราวนี้เปิดภาพภูริศตอนที่นอนอยู่ในบ้านหน่อย3 ทุ่มเอาขวามือเปลี่ยนเป็นภูริศนอนอยู่ในบ้าน บังเอิญว่าถ่ายคลิป
ใช่เนี่ยค่ะ
เนี่ยถ้าไม่ถ่ายคลิปภูริศซวยแต่ไอ้คลิปนี้บางทีศาลท่านก็ไม่เชื่อหรอกเพราะมันอาจจะแต่งปรับเวลาได้
ค่ะ
แต่ไอ้วงจรปิดตอนเลี้ยวแล้วปรากฏว่ามันมีพยานเนี่ยว่าภูริศกลับบ้านจริงๆคำถามคือน้องที่โดนยิงทำไมไปชี้ภูริศล่ะฮะเพราะว่าตำรวจอ้างว่าน้องดันไปชี้ภูริศ ตำรวจเขาอ้างนะ
ค่ะ
ขอฟังเสียงภูริศหน่อยฮะวันนี้ออกจากคุกเพราะวงจรปิดมันชัดก็เลยรอดฮะ
ทุ่มครึ่งได้
อืม
ได้กลับไม่เกิน2 ทุ่ม
อืม ก็คือมั่นใจแล้วแหละว่าทุ่มครึ่งเนี่ยตัวเราอยู่ที่บ้านแน่นอน
ใช่ครับ
หลังจากทุ่มครึ่งที่เรากลับมาบ้านเราได้มีการออกไปไหนอีกไหมคะพี่
ออกไปก่อนจะเที่ยงคืน
อืม
ไปเที่ยว
ช่วงเวลา3 ทุ่มครึ่งที่ว่าเกิดเหตุการณ์ยิงตอนนั้นคือเราไม่ได้ออกไปแน่นอน
ใช่
แล้วตอนนั้นเราอยู่ไหน
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ครับ
เรามีคนอยู่กับเราณช่วงนั้นไหม
ใช่มีแฟนอยู่
แฟนอยู่
ครับ
แล้วณวันที่8เลยอะค่ะมีตำรวจหรือว่ามีใครติดต่อมาทางเราบ้างไหมคะ
มีติดต่อมาตั้งลุงครับว่าได้ไปยิงเขาหรือเปล่าเอาทะเบียนราษฎร์ผมออกมา
อืม
ว่าได้ไปยิงเขาไหมแต่ลุงบอกไปแล้วว่าไม่ได้ไปยิง
อืม
ผมก็ไม่นวดอะไรผมก็นอนต่ออยู่ที่บ้าน
ณตอนนั้นเขาได้บอกไหมคะว่าเขามาจับเราด้วยข้อหาอะไรยัง
บอกครับมันมาตามหมายครับไปร่วมกันพยายามฆ่าแล้วก็พกพาอาวุธปืนครับ
อืมเราได้อธิบายเขาไหมคะตอนนั้น
ใช่ ผมก็บอกไปแล้วว่า
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้คำถามคือแล้วมือปืนตัวจริงคือใคร
ค่ะ
อ่ะเปิดหลักฐานช็อตต่อมา
วงจรปิดค่ะ หลังจากก่อเหตุจะเห็นทางด้านของคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หนี
ตัวจริงแล้วนะ
อันนี้ตัวจริงค่ะนี่ตัวจริง
ตัวจริงแล้วนะ
ซึ่งหลักฐานเนี่ยจะเห็นทางด้านของผู้ก่อเหตุค่อนข้างชัดกว่าตัวเมื่อกี้ตอนก่อเหตุ
ต้องหยุดครับ แล้วตำรวจทำไมไม่ไล่ภาพให้มันรอบเคาะทำไมเมเธอบอกว่าเสื้อมันมีผลอะไรนะ
มอเตอร์ไซค์ค่ะ เดี๋ยวเปิดมุมต่อๆไปก็ได้ค่ะ
ทำไม
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์คันสีเขียว
อ๋อนี่ไง
คันสีเขียว
อ๋อแล้วมอเตอร์ไซค์ภูริศอ่ะ
สีแดง วันนี้มีถ่าย insert มอเตอร์ไซค์ภูริศมาด้วยค่ะ
ขอมอเตอร์ไซค์ภูริศขึ้นมาคู่กับวงจรปิดก่อนครับทีมงาน ไม่มอเตอร์ไซค์ภูริศมอเตอร์ไซค์จริงอ่ะภูริศอ่ะ
มอเตอร์ไซค์จริงวันนี้มี insert มาด้วยค่ะสีแดง
มี insert มา นี่ฮะ
ซึ่ง
คือนี่
เนี่ย
ไม่แต่มันก็มองยากนะเพราะในแต่วงจรปิดกระจังเนี่ยมันน่าจะเห็นสีแดงแต่ว่าไอ้ของคนร้ายมันไม่ใช่สีแดง
ใช่ พี่แต่ว่าผู้สื่อข่าวเราบอกกันด้วย
ว่า
น้องหยกบอกว่าพี่สังเกตดูตัวของคนก่อเหตุจริงๆก็ไม่ได้ท้วมเท่าภูริศนะ สองคนเนี่ย
พูดอย่างนี้ตำรวจอายนะเดี๋ยวพูดอย่างนี้ตำรวจอายเมย์เธอต้องรับผิดชอบนะเธอพูดอย่างนี้ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชอายนะ
น้องหยกเล่ามา
น้องหยกคือคนที่เคยทำคดีสำคัญไปหาศพจนเจอ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เคลมนะเจอก่อนตำรวจด้วยและไปเจอเองด้วย น้องหยกบอกมาว่า
ใช่แล้ว
ถ้าตำรวจดูดีๆจะเห็นว่าคนละไซส์
ค่ะ ใช่เอาตัวแรกเมื่อกี้ก็ได้ค่ะใกล้ๆเนี่ยค่ะ
ตายแล้วเดี๋ยวตำรวจเขาโกรธเราแย่เลยเดี๋ยวสภ.เมืองนครศรีธรรมราชโกรธช่อง8น่าดูเลยเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆเขาผอม
บอกรูปร่างไม่ได้ท้วมเท่า
แล้วมอเตอร์ไซค์สีก็ไม่ใช่
สีเขียว
แล้วทำไมดันทะลึ่งจับผิด หรือเชื่อพยานแล้วรีบปิดคดีแต่ผอมจริงทีมงานค้างภาพซ้ายมือไว้นะและทีมงานเปิดไซส์ภูริศดิคราวนี้เปิดวงจรปิดของภูริศตอนเลี้ยวเข้าบ้าน
ค่ะ
ตอนภูริศเลี้ยวเข้าบ้านเอามาชนกันเนี่ยเดี๋ยวหยุดภาพ แต่วงจรปิดมันก็ดูยากกันนะเพราะไกลๆก็เห็นเหมือนภูริศตัวไซส์เล็ก
เพราะว่าอาจจะไกล ค่ะ ค่ะ
แต่วงจรปิดซ้ายมือคือคนร้ายตัวจริงมันไซส์เล็กแล้ว2คนต่อมามีอีกไหม
ค่ะก็จะมีมุมต่างๆค่ะประมาณ 3-4 มุมด้วยกันนะคะเปิดต่อเนื่องกันไปเลยก็ได้ค่ะ
เปิดเต็มจอได้เลยครับตอนนี้เปิดเต็มจอเลยฮะ
เนี่ยค่ะคือตอนที่เขาหลบหนีค่ะก็เห็นว่าจะมีการขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียนอยู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราช เนี่ยค่ะ
โอ้มันวนหลายที่นะเมย์
ใช่วนไปวนมา
แล้วทำไมตำรวจมันไปจับผิดตำรวจเขาไปจับผิด อ๋อแต่ไซส์ข้างหลังดูยากอันนี้ให้ความเป็นธรรมพวกชุดสืบเขาด้วยมันก็ดูยากแต่เมื่อกี้เนี่ยถ้าดูจากมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ มันก็ดูง่ายถ้าดูจากมอเตอร์ไซค์เพราะภูริศสีแดง
ค่ะ
ของคนร้ายคือสีออกดำๆ
ค่ะ
อ๋อนี่ไงอีกตัวหนึ่งทีมงานค้างตัวนี้หน่อยค้างตัวนี้หน่อย
เขียว
ไม่ใช่ตัวนี้เอาขึ้นจอ
ค่ะ
แล้วเทียบกับมอเตอร์ไซค์จริงภูริศเทียบกับมอเตอร์ไซค์จริงภูริศ เมื่อกี้สีแดง อ๋อข้างๆมันก็ขาว
ข้างๆอาจจะเป็นสีเงิน
มันก็เลยทำให้ตำรวจอาจจะมองไม่ค่อยทั่วหรือเปล่าแต่การจับคนเข้าไปตารางไม่ใช่เรื่องสนุกนะฮะ แล้วน่าจะเป็นสิ่งที่วันนี้สภ.เมืองนครศรีธรรมราชคือเวลาเกิดคดีแบบนี้เชื่อไหมตำรวจไม่กล้าให้เอาไมค์ไปแหย่ปากแล้วพูดหรอกส่วนใหญ่ขอเล่าเป็นข้อมูลให้ช่อง8ฟังคือเราเช็คไปยังท่านผู้กำกับนะฮะสภ.เมืองนครพันตำรวจเอกกิตติชัยไกลนาราเราก็ถามบอกท่านมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันผิดตัวเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือจากการรวบรวมเนี่ยคือเรารวบรวมภาพผู้ต้องสงสัยหลายรายแล้วเราไปให้ผู้หญิงที่โดนยิงชี้ผู้หญิงดันชี้ภูริศ
ค่ะ
แต่ถ้าผู้หญิงชี้ภูริศเนี่ยตำรวจต้องประมวลจากวงจรปิดดิใช่ไหมว่าเอ้ยก็วงจรปิดตำรวจก็ได้นี่หว่าไอ้คนร้ายมันไปไหน
ค่ะ
แล้วทำไมภาพวงจรปิดบางมุมชัดมันไม่ใช่ภูริศ แต่พยานยืนยันหลายครั้งว่าเป็นภูริศแล้วมาชี้ตัวเองที่โรงพัก อ้าวไอ้น้องสองคนทำไมชี้อย่างนี้ล่ะเนี่ย ตำรวจก็เลยเอาภูริศไปฝากขังตำรวจยังสืบต่อนะตำรวจไม่ได้หยุดนะพอจับเขาขังเสร็จตำรวจไปหาวงจรปิดแล้วก็เลยคิดว่าอุ้ยภูริศจะเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณผู้ชมฮะ นี่คือคำอธิบายของตำรวจ
ค่ะ
กลับมาตรงนี้ เมื่อพยานชี้ตัวว่าเป็นภูริศตำรวจก็จับภูริศแล้วส่งฝากขังเข้าตารางแต่ตำรวจไม่ได้ละความพยายาม
ค่ะ
ตำรวจหาวงจรปิดใหม่จนกระทั่งรู้ว่าไม่ใช่ภูริศ แล้วทำไมไม่หาตั้งแต่แรกฮะ ใช่ไหม คนจะจับกันโทษนะมีบางคดีไม่อยากเอ่ยชื่อบางคดีวันนี้จำได้ไหมว่าไอ้ข้างห้องที่สงสัยว่าฆ่าพม่า ตำรวจเขายังไม่จับเลยนะเหตุผลคือตำรวจกำลังตรวจวงจรปิดอยู่
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ไอ้ที่บอกว่ามีคนบุกเข้าไปกระซวกพม่าตายอ่ะ
ค่ะ
ตำรวจยังไม่จับบางคดีเนี่ยที่เกิดขึ้นในทุ่งนาที่ช่อง8ไปตามบางทีเราสงสัยว่าไอ้เนี่ยแหละน่าจะเป็นของข้าตำรวจเฮ้ยจับไม่ได้ว่ะต้องหาหลักฐานมามัด แต่เคสนี้ท่านผู้กำกับผมเชื่อว่าท่านไม่รู้ว่าลูกน้องไปทำให้ความเป็นธรรมผู้กำกับ
ค่ะ
ก็ในเมื่อพยานชี้ตำรวจจับแต่ตำรวจก็หาหลักฐานนะ คำถามอย่างพวกเราชาวบ้านไม่หาตั้งแต่แรกแหละฮะ ล่าสุดครอบครัวเขาเกือบซวยแฟนภูริศเปิดใจกับช่อง8และทีมงานเปิดวงจรปิดที่เห็นไอ้ฆาตกรตัวจริงชัดๆเอาเวียนขึ้นมาหลายๆรอบวงจรปิดคู่กันเลยกับเมียภูริศแฟนภูริศว่ายังไง
ค่ะ คุณสุดารัตน์ค่ะแฟนคุณภูริศบอกว่าตั้งแต่โดนจับเนี่ยสามีโดนจับเนี่ยก็พยายามที่จะหาหลักฐานตลอดแล้วก็ยืนยันว่าเขาอยู่กับภูริศตลอดเวลาไม่ใช่คนก่อเหตุแล้วพยายาม
แป๊บนึงนะ <coughs> ใครหาหลักฐาน
เขาค่ะ
อ้าว
คือเอา
ผู้กำกับบอกตำรวจไม่ได้ละความพยายามนะไปหาหลักฐานแฟนบอกเขาหาหลักฐาน
ใช่พยายามรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อจะไปต่อสู้เพราะว่าหนูเนี่ยอยู่กับพี่ภูริศตลอดเวลาก็เลยมั่นใจว่าภูริศไม่ใช่คนก่อเหตุที่สำคัญไม่เคยรู้จักกับฝั่งผู้บาดเจ็บมาตลอดไม่มีความจำเป็นต้องไปไล่ยิงประกบยิงแบบนั้นนะคะแล้วก็มีการรวบรวมเธอบอกเธอรวบรวมทั้งภาพถ่ายและวิดีโอกล้องวงจรปิดเพื่อไปยืนยันหลักฐาน
แป๊บหนึ่งนะผู้กำกับบอกตำรวจไม่ได้ละความพยายามเราหาวงจรปิดปรากฏเมียแพะบอกฉันนะที่หา เอาละสิฮะและยังไงต่อ
เรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆเพราะว่าสุดท้ายเตรียมฟ้องกลับไปที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชเพราะอยากให้ตำรวจแสดงความรับผิดชอบและรับโทษกับสิ่งที่ทำลงไปเดินหน้ายืนยันว่าจะเดินหน้าทวงความยุติธรรมให้กับคุณภูริศเหมือนเดิมค่ะ
อ้าว
ฐานทุกวิถีทางค่ะ แต่เราก็มีหลักฐานทุกอย่างที่ว่าแฟนเราไม่ได้ทำตอนที่เขาสัมภาษณ์อยู่คือเขาสอบสวนแฟนอยู่ค่ะก็เอาเช็คที่ในโทรศัพท์ให้เขาดูว่าเนี่ยหนูมีหลักฐานนะว่าเขาไม่ได้ทำนะ ทีนี้เขาบอกว่าก็น้องเก็บไว้ไปสู้เป็นชั้นศาลเอาเองสิเอาไหมพี่ดูทำไมน้องก็รวบรวมหลักฐานของน้องเอาไปให้เขาดู ไปสู้กันเองไปสู้กันบนชั้นศาล ทีนี้หนูก็เก็บไว้หลักฐานพอหนูกลัวว่า เอาหลักฐานให้เขาดูบางทีเขาอาจจะช่วยเราไม่ได้แล้วตอนนั้นก็คือหนูก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ได้มาตรวจฟันเขามาปืนแล้วก็มาตรวจปืนที่บ้านแล้วก็มาตรวจเสื้อผ้าหรือว่ารถในการขับขี่ในการที่ว่าก่อเหตุ ไม่ได้มาเลยในจุดตรงนั้นคือเราก็งงกันมากคือแบบงงมากจริงๆแล้วก็มาถึงเมื่อวานนะคะถ้าเกิดเราไม่ได้ลนหรือว่าถามเองว่า เขาปล่อยตัวไหมก็คือเขาก็ไม่ได้โทรมาบอกนะเราก็ต้องสืบเองแล้วก็ สืบจากเพื่อนที่ว่ารู้จักกันแบบนี้เขาบอกว่าเนี่ยพวกวันนี้มา9 โมงเห็นตำรวจไปยื่น ไอ้นั้น
ขอปล่อยตัว
ใช่ขอไปตัวที่ศาลไปแล้วเมื่อวานเสือเขาไปแล้วแต่ว่าศาลเปิดทำการแค่ครึ่งวันเขาก็กลับก็มาเมื่อวานตอนเช้า
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันสำคัญนะสำหรับคนไทยสำหรับชาวบ้านตำรวจต้องรอบคอบมากกว่านี้คดีหลายคดีสภ.เมืองนครศรีธรรมราชทำดีก็ชมแต่เคสนี้ท่านพลาดอย่างรุนแรงตรงที่ว่าแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์คนละสี
ค่ะ ค่ะ
แล้วญาติเขาบอกว่าเขาหาหลักฐานไปหักล้างของตำรวจ นี่แหละครับถึงได้บอกบางคดีบอกบางทีเราก็สงสัยว่าทำไมไอ้ห้องข้างๆมันน่าจะเป็นฆาตกรตำรวจไม่จับบางโรงพักที่ไม่จับเพราะเขาต้องมัดให้ได้ซึ่งอันนั้นต้องชื่นชมเขาแต่พอเคสนี้จับไปก่อนแล้วสุดท้ายถ้าสมมุติว่าภูริศไม่มีวงจรปิด
ค่ะ
ซวยนะฮะ